โปรแกรมจิต คำพูดทรงพลัง คุณสามารถฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ยิ่งคุณฟังบ่อย คุณจะยิ่งมีพลัง จิตใต้สำนึกของคุณทำงานอยู่ตลอดเวลา การที่เราปลูกฝังถ้อยคำเชิงบวก จะทำให้จิตใต้สำนึก ดึงดูดสถานการณ์ดีๆ ผู้คนดีๆ และโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันรายล้อมไปด้วยพลังงานดีๆ และผู้คนดีๆเสมอ สายตาของฉันมองเห็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีได้ตลอดทั้งวัน ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันอยู่ในโลกที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ โลกของฉันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ฉันจินตนาการถึงชีวิตในอุดมคติของฉัน และฉันเห็นว่ามันเกิดขึ้นจริง ทุกอย่างที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันในตอนนี้ จักรวาลนี้เต็มไปด้วยศักยภาพอันยิ่งใหญ่ มีทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเฟือสำหรับทุกคนเสมอ ฉันเป็นคนมีวินัยและเป็นนักลงมือทำ โลกใบนี้จัดสรรทุกอย่างให้ง่ายดายสำหรับฉัน พลังงานดีๆ รายล้อมอยู่รอบตัวฉัน ฉันเชื่อมั่นในพลังของความดี ฉันอนุญาตให้ผู้คนดีๆ เงินทอง โชคลาภ หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน ฉันเข้าถึงความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ได้อย่างง่ายดาย ฉันเห็นความโชคดีที่เกิดขึ้นรายล้อมรอบตัวฉัน ฉันมีความมั่นใจและให้อภัยต่อผู้อื่นเสมอ ฉันตื่นขึ้นมาอย่างกระตือรือร้นและต้อนรับวันใหม่ในทุกๆวัน ทุกๆวันคือวันที่แสนมหัศจรรย์ของฉัน ในทุกๆวันฉันมองเห็นแต่สิ่งดีๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวฉัน ในทุกๆวันฉันสังเกตเห็นผู้คนที่เข้ามาหาฉันเต็มไปด้วยมิตรไมตรีจิตที่ดี ฉันห้อมล้อมไปด้วยผู้คนที่มีพลังงานดีๆ ฉันสนุกและรู้สึกโชคดีที่ได้เจอผู้คนที่ดีเหล่านั้น ฉันอนุญาตให้ตัวฉันประสบความสำเร็จในทุกด้าน ฉันคู่ควรกับความสำเร็จที่โลกใบนี้ส่งมาให้ฉันทุกทิศทุกทาง ฉันยินดีทุกครั้งที่ได้เห็นความมหัศจรรย์ที่โลกส่งความโชคดีสถานการณ์ดีๆมาให้ฉันเสมอ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ในทุกพื้นที่ ฉันมีความสุขที่ได้มีชีวิตอยู่ ฉันมีความสุขที่ได้มาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ ฉันมีความสุขที่มีพลังที่มองไม่เห็นคอยดูแลฉันอยู่เสมอ พลังที่มองไม่เห็นคอยสนับสนุนฉัน ให้กำลังใจฉัน ทำให้ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย ฉันใจเย็นกับตัวเอง และรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในเวลาที่เหมาะสมแล้ว ฉันรักและดูแลตัวเองอย่างดีเสมอ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันประสบความสำเร็จ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ฉันยินดีต้อนรับความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ให้เข้ามาในชีวิตทุกเมื่อ ฉันต้อนรับความเจริญรุ่งเรืองให้เข้ามาในชีวิต ฉันต้อนรับความสำเร็จให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันต้อนรับความสุขให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเปิดรับความรักดีๆให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันต้อนรับเงินทุกจำนวนให้เข้ามาในบัญชีของฉัน ฉันต้อนรับผู้คนดีๆและกัลยาณมิตรให้รายล้อมรอบตัวฉัน ฉันมั่งคั่งจากภายในสู่ภายนอก สายตาของฉันมองเห็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีได้ตลอดทั้งวัน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเปล่งประกายและมีออร่า ฉันมีความสุขมากๆและรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งรอบตัวฉันเสมอ ฉันซาบซึ้งกับสิ่งดีๆที่ฉันได้รับตลอดมา โลกใบนี้จัดวางสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้ฉันได้รับสิ่งที่ดีและดึงดูดเรื่องราวดีๆผู้คนดีๆเหตุการณ์ดีๆให้เข้ามาในชีวิตของฉัน คำพูดทรงพลังเชิงบวกทำให้จิตใต้สำนึกของฉันทำงานด้วยการดึงดูดแต่เรื่องราวที่ดีผู้คนที่ดี ฉันเก่งในเรื่องโปรแกรมจิตและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันดีขึ้นในทุกๆวัน สิ่งที่ฉันตัดสินใจทำทุกอย่างมันง่ายดาย ฉันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเสมอ ฉันเปิดรับความมั่งคั่ง ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนมีความมั่นใจ ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ชีวิตของฉันดีขึ้นในทุกๆด้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ